เอาเด็กๆจะลืมทำการบ้านวิชาสังคมนะครับเอาหัวหน้าสั่งครับ เจอกันคาบหน้านะครับ
เพื่อนๆเราไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่า
เฮ้ยเดชขโมยของเพื่อนเหรอ
เอาไหมเราแบ่งให้
เอา เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เฮ้ยว่าเรามาแกล้งเพื่อนกันดีกว่า
ไม่ต้องไปเล่นกับคนเกเร
เราไปแกล้งเพื่อนแย่งที่นั่งกันดีกว่า
คนเกเร เพื่อนเพื่อนว่าหลังจากว่าไปคบกับเดชมาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะ
ใช่ใช่
เราจะช่วยวายังไงดี
เราหาวิธีไปช่วยวากันดีกว่า เราไปแกล้งเพื่อนกันดีกว่า
เพื่อนๆเราไปเตือนวากันดีกว่า
ว่าเราไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ว่าเธอเลิกคบกับเดชดีกว่า เดชเป็นคนเกเร
ว่าลองคิดดูว่าที่พวกเราพูดมาจริงหรือเปล่า
เราอยากให้วากลับมาเป็นคนเดิม
เฮ้ยเพื่อนพูดมาก็จริงนะ เดชเราว่าเราเลิกแกล้งเพื่อนกันดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนจะไปบอกครู แล้วครูจะไปเตือนผู้ปกครอง
เราว่าก็ดีนะ พักหลัง หลังเพื่อนไม่ค่อยเล่นกับพวกเราเลย
เต้เต้ฟอโต เย้ เราเป็นคนเกเรแล้ว เย้
ขอบคุณนะเพื่อนที่เกลียดเรา
เอาเด็กๆมันอะไรกันครับเสียงดังเชียว เอานี่แหละครับ การเลือกคบคนครับ ถ้าเราเลือกคบคนที่ไม่ดีใช่ไหมครับ เขาอาจจะทำให้เราเสียอนาคตได้ ดังคำที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนภัสนะ รับบทเป็นบางครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเดชวงศ์รับบทเป็นเดชครับ สวัสดีครับผมเด็กชายชยเดชครับเป็นรับบทเป็นเต้ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนากรรัตนวันรับบทเป็นก๊อฟครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธนานุกรรับบทเป็นมุกค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงศรีรัตน์รับบทเป็นเกด
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชนัญญาประสานศิลป์รับบทเป็นเพียง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอภิสราชัยคุณรับบทเป็นเอมค่ะ
คุณธรรมเป้าหมายของคนมีความสุขล้นได้กระทำดี มีน้ำใจซื่อสัตย์สามัคคีรับผิดชอบดีใฝ่รู้ใฝ่เรียน พฤติกรรมบ่งชี้นั้น